โอเคครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอฝากช่อง JMNTH นะครับ ช่องนี้นะครับเขาก็จะทำเกี่ยวกับ แจกมอด gtasan นะครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ามาดูก็สามารถคลิกลิ้งก์ใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะครับผมขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ว่าแก๊ปแว่นดำไปตาสุด Black you know with Jackie สาวๆรู้จักกูดีชื่อว่านัก call me daddy อ๋ออยู่ในจานอังคารต้องมีชื่อกูอยู่หนึ่งในสามและอย่ามาอันธพาลถ้าไม่อยากโดนมึงออกไปหามาไอ้จอนไอ้โมหรือจะตีมึงด้วยไม่เบสปากฉลามว่าแทงมึงยับแล้วสุดน้ำทับไปบุกมึงเละจากตำรวจงานข่าวสู่แก๊งดาวฟอร์มาเซฟถ้ามึงห้าวไม่เชื่อฟังอยากจะดับว่าลองมาเช็คเด้ตั้งแต่อยู่คาสิโนก็ได้รู้จักกับลุงแม็กเย็ดแม่กูยศน้อยและเป็นควยไหลต้องโดนแซะให้วอกันที่เลเบลยิงหอมึงล่วงพระผู้กำกับได้เห็นค่ากันแค่ที่ยศกูก็ไม่อยู่มึงแล้วไอ้สัตว์อ้อข้าจานอังคารจนกูเป็นมือซ้ายความโหดกูไม่ต้องยืนท้ายหน้าไหนไม่ถูกชะตากระสุนจากกูพวกมึงจะกลืนไหมอาวุธในมือมึงเจอกูก็ลืมใช้กระบะพันแก่งกูมาพร้อมที่จะเก็บกวาดมึง into night แกแว่นดำไปตาสุด Black you know with Jackie สาวๆรู้จักกูดีชื่อว่านัก call me daddy อ๋ออยู่ในจานอังคารต้องมีชื่อกูอยู่หนึ่งในสามและอย่ามาอันธพาลถ้าไม่อยากโดนมึงออกไปหามาไอ้จอนไอ้โมหรือจะตีมึงด้วยไม่เบสปากฉลามว่าแทงมึงยับแล้วสุดน้ำทับไปบุกมึงเละจากตำรวจงานข่าวสู่แก๊งดาวฟอร์มาเซฟถ้ามึงห้าวไม่เชื่อฟังอยากจะดับว่าลองมาเช็คทั่วประเทศอะสาวๆที่กูจีบที่ come close to my neck อะกูหูกูคือจุกละน้อยกว่ากูได้เยี่ย50ที่ขับมาให้เธอขึ้นนั่งเดี๋ยวพาไปเที่ยวพวกเสลอก็อยากจะเท็ดกูส่งไอ้จุกไว้เข้าไปเยี่ยมที่สูตรดำมีหญิงได้พอกูแอบเงียบๆอย่าบอกลุงแม็กนะเก็บไว้เดี๋ยวกูโดนจนเดี้ยงโอเคแฟนสามคนเขาพร้อมกันโดยที่ไม่รู้กูอย่างกระเซคุณแผนมีแฟนไม่เหลียไม่แค่เจ๊จุก you know แก๊ปแว่นดำไปตาสุด Black you know with Jackie สาวๆรู้จักกูดีชื่อว่านัก call me daddy อ๋ออยู่ในจานอังคารต้องมีชื่อกูอยู่หนึ่งในสามและอย่ามาอันธพาลถ้าไม่อยากโดนมึงออกไปหามาไอ้จอนไอ้โมหรือจะตีมึงด้วยไม่เบสปากฉลามว่าแทงมึงยับแล้วสุดน้ำทับไปบุกมึงเละจากตำรวจงานข่าวสู่แก๊งดาวฟอร์มาเซฟถ้ามึงห้าวไม่เชื่อฟังอยากจะดับว่าลองมาเช็คเด้